สวัสดีครับ หากท่านใดหรืออู่ทำสีใดเจอปัญหาการพ่นสีไม่เนียนนะครับ ไม่ละเอียดกำลังมองหาหัวพ่นสีดีๆนะครับ เรามีอุปกรณ์มานำเสนอให้ครับ เป็นกาพ่นสีนะครับ กาหงายยี่ห้อ imax เป็นกาตัวใหญ่ไซส์มาตรฐานนะครับ สามารถพ่นได้ทุกสีนะครับ อย่างเช่นสี สอง เค นะครับ สีน้ำ สีน้ำมันพ่นได้หมดนะครับผม สามารถปรับระดับแรงลมตามการใช้งานได้นะครับ หัวเป็นทองเหลืองแท้นะครับ ปรับระดับกระจายหรือว่าพ่นตรงได้นะครับ ตัววัสดุทำมาจากอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ ถังสีเป็นสแตนเลสนะครับ ใช้งานง่ายน้ำหนักเบาพ่นได้ทั้งวันนะครับผม ให้เนื้อสีที่ละเอียดเนียนเงางามนะครับ ต่อปั๊มลมได้ทุกขนาดทุกไซส์นะครับ หากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจ Facebook ได้ครับ ขอบคุณมากครับ